เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้สึกบ้างไหม ว่าเธอ
โอเคครับ <laughs> โอเค เข้าใจละ มา มิสเตอร์แฟนตาสติกนี่ครับ ไอที่มันกระโดดนี่กูแม่งไม่เคยสังเกตเลย นะ ประกอบร่างครับ มิสเตอร์แฟนตาสติกหรือที่อะไรนะ อะไรริชาร์ด ริชาร์ดนี่แหละครับ มาเข้า ประตูมิติครับ เข้า เข้าประตูมิติครับ ไม่ใช่หรอกจริงๆเป็นท่อระบายน้ำ นะ <laughs> ครับ โอเค ยืดหดออกมา นะ แล้วก็ไปดึงตรงนี้ ดึงดิมึง ดึงดิตัวเธอ ช่างแม่งเลยยืนดึงตรงนี้ เอา เอา เอานี้มันกลับ ไอชิบหายมันกลับ ไม่ใช่ เออ ยืดหด ยืด ยืดหดกลับไป ประตูมิติเน่า นะ โอเค โอเคครับ ก็ โอเค โอเค กูนึกว่าเฮด ดึงออกมา ทุ่มออกมา เยี่ยมครับ โอเคครับ แล้วก็ประกอบตรงนี้ครับ ประกอบสร้างเป็นเครื่องห่านเหวอะไรไม่รู้ โอเค อ่า แล้วก็มีเงินออกมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แล้ว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมึงออกมาก่อน ดื้อซนจัง อืม เราจะใช้ เฮ้ย อันนี้ อันนี้ เอ้ย เราจะใช้กัปตันอเมริกาครับ นี่ครับ นี่ ยิงปุ๊บ เข้าไป อ่า โอเคครับ แล้วประตูนี้ อันนี้ตรงนี้ก็จะเปิดออกครับ อ่า แล้วอะไรเนี่ย ตู้โทรเลข ตู้โทรศัพท์ครับ <coughs> แล้วเราจะให้ เรามั่นใจมิสเตอร์แฟนตาสติกครับ ให้พี่แกขึ้นไปทำดีกว่า นะ ไปครับ เอาเฮดบอ เอาชิบหาย เฮดครับ อ๋อ ให้มันเลื่อนมาใกล้ๆ <coughs> ก็ยิงอัดเข้าไป อ๋อ ชาร์จพลัง ชาร์จพลังครับ ชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่า ตูม แล้วเราก็ก่อสร้างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าเลเซอร์ขึ้นมาครับ เข้าไปครับ แล้วก็ไอ้แฟนตาสติกนี่แหละขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> เข้าไปครับ นะ อ่า แล้วส่วนนี้ก็จะมาถึงครับ แตกออกครับ แล้วเราก็ต้องประกอบใหม่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้เรายิงไปก่อนครับ เอาตัวนี้มาจากไหน อ๋อ เดินมาแล้ว แล้วก็ประกอบใหม่ครับ ประกอบใหม่ครับ อ๋อ โดนลัง เอ้า ชิบหาย โดนเลเซอร์ไม่เป็นไร สุดยอด โอเค แล้วก็กดเคครับ สะท้อนเลเซอร์ขึ้นไปตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้จำได้ ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง เต็มแล้ว มาตรงนี้ พลังอย่าเพิ่งลด ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง โอเคครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็เปิดออกครับ yeah <laughs> ถ้าไม่ดูเลโก้ของคนอื่นนี่ไม่รู้เลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย นะครับผม โอเค เอาลืมไป <coughs> อะไรเนี่ย let's go let's go อะไรมึง เอากด U บ่ อ๋อ ให้ อ๋อ ทุกคนขึ้นไปแล้วก็จะพาไปไหนครับ อ๋อ นี่มันเป็นทางหนีนี่ว่า แล้วส่วนนี้ก็จะระเบิดออก แล้วด็อกเตอร์ออคโตปัส ก็ มึงแว่นเท่เลยนะ อันนี้ผมไม่ได้บังคับมัน บังคับเอง แล้วเราก็ออกมาครับ แล้วมันก็หนีไป มันอยู่นั่น โอเค checkpoint เย่ ไม่มีเวลาแล้ว เราต้อง ต้องไปหาอะไรวะ เราห้ามถอยกลับ อ๋อ เราห้ามถอยกลับเด็ดขาด นะ แล้ว แล้วสรุป เดี๋ยว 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 อันนี้เราปีนขึ้นยังไง ไอชิบหายแล้ว อันนี้มันยังอยู่ เดี๋ยว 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 แหม่ทำซ่า มึงลงมาก่อน ไอ้ฟัด ชิบหายละ เออ ลงมา เย็นเย็น เดี๋ยวเราลงไป หาอะไร หาอะไรกินด้านล่าง ถุย อะไรเนี่ย กด J แล้วกดอีกครั้ง อ๋อ ไม่ใช่ ลงมา มึงลงมา มึงลงมา เฮ้ หวัดดี ด็อกเตอร์ทุพุทธไปทางนี้นะ กดและกดอีกครั้ง คือ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลงมาลงมาก่อน เก็บตังค์ก่อนนะ โอเค มิสเตอร์แฟนตาติก อ๋อ ต้องให้ใช้ ต้อง ต้องใช้มิสเตอร์แฟนตาติก โอเค กด อ๋อ save อ่า save แล้วเล่นต่อครับ โอเคครับ จุด save อ่า จุด save ก็หายไปนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับด้านบนนะ ขึ้นไปก่อน แป๊บหนึ่งนะ กูรู้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมึงปีนบันไดมึงก็ <laughs> ปีนบันไดก็ช้าด้วยเหรอ <coughs> มันต้องให้ทำอะไรกับตรงนี้ ทำไมเงินมันมางอกตรงนี้ได้ เดี๋ยวขอเก็บก่อน กด K เพื่อ เพื่ออะไร เพื่ออะไรครับ เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ลงดีครับ โอเคครับ แล้วก็เราเปลี่ยนตัวเป็นนี้แล้วกัน อ่ะเราโดดมาก่อน บอกส่วนนี้ให้มันกระโดด แล้วก็ โอเคจะอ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 ะจะอะ เงินค่า ชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินหายหมดเลยในจังหวะนี้ โอเคถึงสักทีนะเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวจะพึ่งเดี๋ยวพึ่งกดเดี๋ยวพึ่งกดเตะก่อน เตะต่อยเตะต่อยก่อน อืม ไฟบ่ไฟบ่เรื่องไฟอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุบเอาทุบเอาเงิน เฮ้ยตังเยอะอย่างนี้อย่าเดทนะเพื่อนกดเค โอเคค้างไว้ครับ เฮ้ยมึงขึ้นขึ้นนี่ค้างอย่างรวดเร็วโอเค เย่ ทุบลง อะไรต่อ แล้วส่วนทางด้านกัปตันอเมริกาเอาไงครับ ผมต้องผมว่าต้องมีประเด็นเกี่ยวกับลมพัดเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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  หรือว่าเราต้องไปปิดอ๋อนี่มันอ๋อก่อสร้างได้ก็ไม่บอกเป็นบันไดว่างั้น โอเคแล้วเงินก็จะออกมากูว่าแล้ว มันเป็นสเต็ปนะครับผม โอเคขึ้นไปครับอ้าวมีอะไรเนี่ย leadership หัวหน้าอะไรเนี่ย ให้กูมาทำอะไรครับ เดี๋ยวทุบก่อนทุบก่อน เผื่อมีประเด็นอ้อมันให้ต่อ โอเคต่อของ ต้องต่อตลอดนะต้องต้องดูดีๆว่าอันไหนมันต่อได้อันไหนมันต่อไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวสรุปอันนี้มันทำอะไรได้นี่ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงใจเย็นๆ ไม่ใช่ละ โอ้ยทำแค่นี้เหรอหรือว่าอะไร แบบเข้าไปข้างในก่อน ไม่เห็นเลยนี่ ด้านบนมีอะไรวะ เอาเราลงมาก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะ อันนี้คือ ทุบแม่งก่อนอันดับแรก ทุบได้ปะ ทุบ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 มัน เป็นชิ้นส่วนหรือเปล่าเป็นเหมือนเป็นชิ้นส่วน โอเคครับ อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ก่อสร้างอะไร ตีทุบแม่ง ทุบ ทุบ ทุบให้หมด ทุบ เออ เอาเงิน เอาเงิน แล้วทางด้านกัปตันอเมริกาเนี่ยเอาไงครับ เฮ้ย มึงอย่าทุบแล้วมึงอย่าตกนะ ทุบแล้วมึงอย่าตกนะ อ๋อ แล้วมันจะเปิดทางนี้ขึ้นมา แล้วให้เราขึ้นไป ทำไมเราขึ้นไปไม่ได้ครับ เฮ้ย ชิบหายละ ตังกู มันขึ้นไปไม่ได้อะ มันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคืออะไร โอ้ shit โอ้ โอ้ นี่มึงเล่นอะไรเนี่ย มันต้องไปปิดลมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราขึ้นไปก่อน มีอะไรให้ทำบ้างตรงนี้ ไม่มี แล้วส่วนทางด้านกัปตันอเมริกา อันนี้มึงอะไร มันจะไปไงเล่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มีประเด็น นี่ไง เดี๋ยวอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็เป็นได้ เงินแค่นั้น แค่เงินใช่ไหม โอ้ ชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวกูตั้งการ์ดก่อน ก็แค่เงินให้กู โว้ว แป๊บหนึ่งครับ ซอกซอน ซอกซอนส่วนที่ยากจะเข้าถึง <laughs> ซอกซอนไป ไป ไปเรื่อยๆ อ่า กูรู้ กูรู้ ทุบ ทุบก่อน ทุบ ทุบ เออ รู้แล้ว มิสเตอร์แฟนตาติกไปแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ มีอะไรให้ยิง นี่ไง มีส่วนไหนไหม เดี๋ยวขึ้นไปก่อนครับ เอ้ย ส่วนนั้นไง นี่นี่ข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ทุบไหม ตรงไหนบ้าง บอกมา เราต้องทำอะไรกับอันนี้ได้บ้าง เราสามารถพยักอรุณกับอันตรงนี้ได้ไหม เอ้า กระโดดหนีเฉย เดี๋ยวมันไปยังไงนี่ <laughs> ไปไม่เป็นเลยครับ อืม ไปไม่เป็นเก็บเงินก่อน อะไรมึงเนี่ยเออช่างแม่งเถอะ โอเค ทุบ ทุบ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  ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เฮ้ยอะ อะไรวะ แหมมีประเด็นทางสังคมตรงนี้ เฮ้ยไม่ไม่รู้จริงๆนะคุณผู้ชมผมว่า เนี่ย กัปตันอเมริกาต้องไปทางนี้เว้ยแล้ว ประเด็นคือ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทุบอะไรก่อน มีอะไรให้ทุบนี่ทุบหมด แล้วโดดขึ้นไปนะ แล้วคราวนี้โหนยังไงอะคราวนี้แบบขึ้นไปยังไง ไม่ใช่ดิ กดมั่วแล้วคราวนี้ ลงไงอะคราวนี้ เดี๋ยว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  ชิบหายละ อ๋อกด H ลง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเหวี่ยงไปจังหวะนั้นกดกด H กด H ไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราย้อนกลับไปก่อนไม่รีบไม่รีบ เรื่อยๆเรื่อยๆเฉยๆเพราะว่าต้องขึ้นไปข้างบนนะแต่ประเด็นคือขึ้นไปไม่ได้นะสิ ทุบก่อนทุบก่อน ไม่จำเป็นทุบก่อน แล้วเราก็ต้องเนี่ย ขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับ เอ้าติดได้ชิบหายละ เฮ้ยติดจริงอะ เอ้าตกเออ ตกเบยนี่